สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะ <laughs> ก่อนที่จะหนาวจัดๆนะคะ จะพามาดูส้มโอดกดกพันโอพะ ส้มโอสีขาวพันอะไรนะเขาเรียกสีเอ่อขาวอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้บุญสมเคยซื้อมาจากเมืองไทยแล้วนะคะ ปีนี้คิดว่าจะไม่จะไม่ดกนะคะ เห็นตอนที่มันติดลูกนิดหน่อยคิดว่านิดหน่อยเลยไม่ได้มาเด็ดทิ้ง ดกอีกแล้วค่ะ ปีนี้ลูกก็ เอาประมาณสัก ไม่ถึงโลดีนะคะ คิดว่าไม่ถึงโลดี ลูกเล็กก็มี เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ดกมาก <laughs> ปีไหนก็ดก ปีไหนก็ดกผลไม้กิ่งไหนก็ดกนะคะ เป็นพุ่มเป็นแซงเด้อจ้ะเด้อ น้อยน้อยจังสีน้อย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 เด้อค่ะน้อยน้อยจังสีก็พอใหญ่อยู่เด้อจังสีก็ใหญ่อยู่ค่ะ เห็นไหมคะดกมาก <laughs> เอามาจากเมืองไทยเราค่ะ ดกอลังการงานส้มโอเด้อค่ะ แต่เป็นส้มโอสีขาวก็อร่อยดีเหมือนกัน แต่ว่าข้างในนี่จะสู้ลูกของบ้านเราไม่ได้นะคะ เขาบอกอ่ะตอนที่บุญสมซื้อสายพันธุ์ของเขาเขาบอกอะไรนะ ลูกจะใหญ่มากอ่ะประมาณอะไรนะ ลูกหนึ่งอ่าถึงอ่า เกือบสองกิโลค่ะ เตี้ยมากเด้ค่ะ เตี้ยจนติดดินเลยค่ะ อ่าประมาณอ่าที่ลากลงไปดินนะคะ ก็ประมาณสักอ่า อ่าสามสิบเซนสี่สิบเซนดก แล้วก็มีเพี้ยเกาะค่ะบุญสมไม่ได้ฉีดยา ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ปลูกแบบธรรมชาติ แล้วก็ดกแบบธรรมชาติ ดกแบบไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เด็ดทิ้งน่าสงสารจังเลยอยู่ข้างบนเห็นไหมคะ ลูกเล็กๆน้อยๆเป็นพุ่มเป็นพวง ก็สูงประมาณสามเมตรกว่านะคะต้นนี้ บุญสมซื้อมาจากบ้านเราสองอะไรนะคะ สองต้นค่ะ แต่ว่าดกที่สุดคือต้นนี้ค่ะ ดกทุกๆปี ปีนี้คิดว่าจะไม่ให้ดกก็ดก ดูสิคะ <laughs> มันร่วงลงมาเต็มดินละมันส่งก็เก็บไปกินมั่งแล้วล่ะ เห็นไหมคะร่วงลงตามดิน ทางโน้นค่ะ ต้นก็ใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะ ประมาณหกเจ็ดเมตรนะคะ เพราะว่าบุญสมไม่ได้ปลูกอะไรเสริมปลูกแต่สวนสวนนี้ปลูกส้มโอสองต้นเฉยๆค่ะ ดกดกค่ะ ปีไหนก็ดกว่าจะไม่ดกก็ดก ยังคิดเลยว่าปีนี้โอ้คงไม่ปีที่แล้วดูดอกมันนะเนาะคิดว่าจะไม่ดกแล้วนะว่าเนาะก็เลยไม่ได้มาเด็ดทิ้งนะคะ ดกค่ะ บุญสมจะปาดเนื้อข้างในให้ดูอีกทีหนึ่งวันนี้อ่ะ มาถ่ายที่สวนให้ดู ว่ามันดกขนาดไหนค่ะ ดกจนไม่มี <laughs> ไม่มีที่ว่างสำหรับส้มโอนะคะส้มโอส้มโอค่ะ ต้นใหญ่ แต่ว่าบุญสมไม่ได้ถืออะไรนะคะไม่ได้ถือขากล้องมาถ่ายไม่ได้สูงๆ ข้างนอกนี่จะยังมีใบงามๆอยู่เนี่ยค่ะแต่ว่าต้องมาใต้ต้นนี้จะเห็นลูกอลังการ ลูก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 เฉยๆวันนี้ก็ลมแรงอยู่เนี่ยค่ะจะเสียงลมดังอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ มาถ่ายวิดีโอให้ดูไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันละ บ้านบุญสม ใกล้ๆทุกปีผลไม้ดกมากค่ะ ส่วนใหญ่เวลานี้อ่า ทำแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรนะคะแทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ย แล้วก็จะพาไปดูอะไรนะคะ ไปดูคลิปอะไรนะ อ่าพุทราสามรสค่ะปีนี้ก็ดกค่ะ ดกมาก เห็นไหมคะ ส้มโอนี่พุทราสามรสก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะส้มโอก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าดกแบบธรรมชาติธรรมชาติเด้อจ้ะเด้อ bye bye จ้า ต้นใหญ่อยู่จ้ะ หลังจากเราเด็ดมาจากที่สวนแล้วนะคะคุณสมจะผ่าให้ดูค่ะอันนี้ไม่ใช่ลูกใหญ่ที่สุดนะคะคุณสมเก็บเอามาลูกที่มันร่วง อ่าเลยไม่ใช่ใหญ่ค่ะตอนนี้มา สุกเยอะค่ะที่ต้นเมื่อวันก่อนที่ อ่าเก็บมาจากที่ต้นไอ้ที่ถ่ายให้ดูที่ต้นนะคะพอมาถึงบ้านก็เลยจะมาผ่าให้ดูหน่อยเป็นส้มโอสีขาวค่ะเขาเรียกส้มโออะไร <laughs> หนูก็เคยบอกว่าจำไม่ได้เนาะ แต่ว่าจะมีเนื้อไม่เยอะเหมือนบ้านเรานะคะบ้านเราจะเนื้อเยอะอยู่แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนื้อไม่เยอะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเนื้อน้อยหรอกค่ะแต่ว่าตัดเนื้อละคุณสมก็ผ่าไม่เก่งเนาะ ตอนนี้ญี่ปุ่นหน้าหนาวค่ะแต่ว่า ก็กินได้ค่ะไม่เปรี้ยวค่ะแต่ว่าไม่ถึงกับ เนื้อเยอะๆเหมือนบ้านเรานะคะเนื้อว่าของบ้านเราส้มโอบ้านเราจะเปลือกบางมากค่ะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นคิดว่าสาเหตุที่เป็นฤดูหนาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเปลือกจะเยอะมากกว่าบ้านเราค่ะ บ้านเราเปลือกจะน้อย แต่ก็อร่อยค่ะไม่ไม่ใช่เปรี้ยวนะคะหวานเขาบอกเขาก็บอกสายพันธุ์บุญสมเหมือนกันเลยแต่ว่าบุญสมลืมค่ะ จะพาให้ดูครึ่งหนึ่งมือบุญสมก็ไม่ค่อยจะแข็งเท่าไหร่ด้วย แกะเปลือกไม่ค่อยได้สวยๆเหมือนคนขายเขาเนาะผ่าครึ่งดีไหมได้ไหม ผ่าครึ่งเลย ไม่ต้องแกะสวยๆเหมือนคนขายเขานะอันนี้จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนื้อไม่เออไม่ใช่ไม่ใช่ลูกโตๆนะคะ ก็ประมาณเกือบหกขีดแปดขีดหกขีดเจ็ดขีดก็ได้นะคะ หกขีดเจ็ดขีดก็ได้ ถ้า เกี่ยวกับอะไรนะ เอื้อ เป็นอย่างนี้เนื้อฉ่ำดีเหมือนกันค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อแห้งๆนะคะเนื้อฉ่ำดีดี บอกแล้วก็น้ำลายไหลกินก่อนชิมก่อน อ่าสองวันที่แล้วบุญสมก็เอามากินเหมือนกันค่ะแต่ก็หวานนะคะถึงจะเป็นฤดูหนาวก็หวาน อืม อร่อยค่ะอร่อย วันนี้หนาวนะคะแต่ว่าก็หวานอยู่ เนื้อช้ำฉับ อืม ได้ค่ะอยากจะกินยำส้มโอ แกะไว้เยอะอยู่จะกินเอามาทำยำส้มโอยำอร่อยมากค่ะคุณสมก็เคยยำหลายคน อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ปลูกได้ค่ะที่ไหนก็ปลูกได้ต่างประเทศก็ปลูกได้นะคะส้มโอ ปลูกติดลูกให้ดีอยู่ค่ะ ติดลูกเยอะพอแล้วละมั้ง กินเยอะเกินไป บ๊ายบาย